ยบุญเจริญพลศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม พระครูมงคลสุทธาธรรมเจ้าอาวาสวัดไทรขาว และการเก็บรวบรวมก็คือจากการสัมภาษณ์สำรวจแล้วก็สังเกตนะครับ บริบทพื้นที่แห่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อโรคยาศาลาโบราณสถาน จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทเต่าทองตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านตาโมง ตำบลสกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากตัวอำเภอสังขะประมาณ สิบหก กิโลเมตรจากสังขะ ใช้ทางหลวงสาย สองศูนย์เจ็ดเจ็ด มุ่งลงมาทางใช้ทางหลวงสาย สองสี่ เจอทางหลวง สองสี่ แล้วเลี้ยวขวาตรงไปทางตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จะเจอสี่แยกหัวมุมทางขวามือ เป็นป้อมตำรวจและโรงเรียนบ้านสกาด เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ปราสาทจะอยู่ขวามือตรงข้ามกับวัดเต่าทอง ปราสาทเต่าทองเป็นปราสาทศิลปะแบบเขมรที่เก่าแก่ โดยดั้งเดิมนั้นสร้างด้วยอิฐขัดเรียบ ตั้งอยู่ในบริเวณรูปหลัง ตั้งอยู่บนเนินรูปหลังเต่า มีคูน้ำล้อมรอบ ตามฉบับผังเมืองโบราณ มีทางเข้าห้าทาง ปราสาทที่เป็นศิลปะสมัยใดไม่อาจทราบได้ เพราะองค์ปราสาทและเรือนนครพระธาตุนั้นถูกสร้างทับด้วยสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ อันมีเหตุเนื่องมาจากในสมัยพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีการพบทองคำและเครื่องประดับโบราณมากมาย อาทิ กลองสอทองคำประดับพลอย ธรรมรงค์ทองคำ หอก ด้าว ง้าว ขอ ดาบ และพระแสนขัน ที่ล้วนทำมาจากเงินสำริดและทองคำ เป็นปราสาทหลังเดียวในประเทศไทยที่ยังมีทรัพย์สมบัติฝังอยู่ในเรือนธาตุ ทั้งนี้เพราะความร่วมมือของชาวบ้านในพื้นที่ที่จะพยายามปกป้องทรัพย์สมบัติจากบรรพชน โดยหารู้ไม่ว่าเป็นการทำลายโบราณสถานในคราวเดียวกัน ปัจจุบันจึงทำให้ปราสาทไม่เหลือเค้าปราสาท เป็นเหตุให้ยากต่อการขุดค้น แต่อย่างไรก็ตาม จากการสันนิษฐานตามหลักฐานแวดล้อมในพื้นที่ใกล้เคียงแล้ว มีก็สามารถสรุปได้ว่าปราสาทเต่าทองน่าจะมีอายุไล่เลี่ยกับบรรดาปราสาทใกล้เคียง ซึ่งได้แก่ปราสาทภูมิโปน ปราสาทบ้านจาน ปราสาทหมื่นชัย ในตำบลกระเทียม คือราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ จึงสร้างวิหารทับไว้เพื่อปกป้องทรัพย์สมบัติที่ขุดพบ